สวัสดีครับผม meesak pakchaipoom นะครับวันนี้เราพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับชาวจักรยานมาที่ชัยนาทนะครับมาที่รีสอร์ทเจ้าพระยารีสอร์ทนะครับผมบรรยากาศ ท้องเจ้าพระยาเย็นสบายมากนะครับลองซูมดูนะฮะบรรยากาศดีมากเลยครับในรีสอร์ทที่นี่ นะฮะ โอเคครับ วันนี้นะครับเราตื่นเต้นมากเลยนะครับเราจะได้ พบกับล้อ IRWIN ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่กำลังได้รับความนิยมใน Pro Tour นะครับได้รับรองมาตรฐาน UCI เลยนะครับที่กำลังนักกีฬากำลังเริ่มให้ความสนใจนะฮะตัวนี้เรามาดูกันนะครับผม ดูพร้อมๆกันนะครับนี่ตัวนี้ก็ จะเป็น manual นะฮะก็คือมีแกนปลดมีผ้าเบรกมี ตัวแหวนล็อก ตัวโม่นะฮะถึงได้ทั้ง10ได้ทั้งถึง11นะครับผมแล้วก็เป็น manual นะครับผมเรามาดูชุดล้อนะครับ แกะพร้อมกัน โอ้เบามากเลยครับโอ้โหดึงออกมาเป็นยวงเลย ครับผม เรามาดู ล้อหลังกันนะครับผม ชวบ ครับผม โอ้โหสุดยอดจริงเลยครับเสียงเพราะ เรามาดูนะครับก็คือ spoke นะฮะ ชัดๆเลยนะครับเป็น Aerodynamic นะครับแล้วก็ขอบล้อเป็นอลูมิเนียม ตัวนี้นะฮะ30 มิลนะครับผมแล้วก็ ตัว hub นะครับก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะแล้วก็จะไปความกว้างเพื่อเวลาแรงบิด sprint นะฮะจะไม่เกิด การบิดตัวนะครับผมแล้วก็ข้างในตัวนี้ความพิเศษของล้อ IRWIN ตัวนี้นะครับก็คือทางบริษัทพูดมาเลยนะครับก็คือระบุมาเลยก็คือโม่ตัวนี้นะฮะมีจำนวนคลิกถึง60ไม่แทบจะไม่มีช่องว่างเลยครับกดไปแล้วไปเลยข้อดีคือตรงนี้นะฮะก็คือเวลาเราแข่งนะฮะเราจะ sprint หรือเรากระชากเนี่ยความเร็วขึ้นได้ค่อนข้างไวนะฮะเราจะไม่มีวืดฮะเหมือนดุมทั่วๆไปนะครับแล้วก็ขึ้นเขานะฮะหรือ sprint หรือกระชากหนีเพื่อนนะฮะถือว่าดีมากสำหรับโม่สำหรับแบบนี้นะครับ ทีนี้คุณสมบัติอีกหนึ่งของจุดเด่นของล้อตัวนี้นะครับก็คือที่เขาแจ้งมานะครับคือ มีจำนวน ดุมหลังเนี่ยมีแบริ่งเป็นเซรามิกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะฮะ ดูว่า จริงอย่างที่ บริษัทแจ้งมาไหมนะฮะเพราะว่าล้อตัวนี้ครับเป็นล้ออลูมิเนียมที่กำลังได้รับความนิยมใน Pro Tour นะฮะที่ไว้ทั้งใช้แข่งใช้ซ้อมใช้ขี่เที่ยวนะฮะนี่ เราใช้ หมุนออกมานะครับผม ปุ๊บนี่ครับ มาดู พร้อมกันนะครับผม ซูมเข้ามาครับผมซูมเข้ามา โอ้โห นะฮะเห็นชัดเลยนะครับเฟืองเนี่ยนะฮะเดี๋ยวตากล้องซูมเข้ามาเฟืองละเอียดมากครับผมนะฮะละเอียดจริงๆเลยฮะสมกับเป็น60คลิกนะฮะเรามาดูตรงโม่นะฮะมีจำนวนกระเดื่องล็อกเนี่ยถึง 1 2 3 4 5 6เนี่ยความพิเศษนะฮะแล้วมีเขี้ยวล็อกอีกนะฮะครับมันทำให้การ sprint ของเรานะฮะหรือการกระชากความเร็วค่อนข้างได้ไวหรือจังหวะเพื่อนยกหนีนะฮะเรากระตุกไล่ตามได้ค่อนข้างเร็วในข้อดีของดุมแบบนี้นะฮะแล้วก็กำลังได้เป็นเทรนด์ที่กำลังได้รับความนิยมนะฮะพวก ล้อนะฮะแล้วมาดู ซีลแบริ่งนะครับว่า ตัวนี้เป็นเซรามิกจริงหรือเปล่า ดูครับผม ดูนะฮะเป็นเซรามิกจริงๆเลยโอ้โหแล้วมีจระบีแบบจระบีขาวนะฮะอ้าวลงไปแล้วนะปิดนะครับผม ถือว่าแบบ ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สำหรับเพื่อนๆสมาชิกใครที่อยากจะ มีล้อดีๆราคาไม่แพงนะฮะ ของ IRWIN นะฮะลองไปดูตามตัวแทนจำหน่ายนะครับวันนี้ถือว่าเรามาแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยที่ชัยนาทนะฮะเราก็เลยได้เอาล้อมาทำ test ดูว่าเอ๊ะมัน perfect ยังไงมันดียังไงถึง UCI รับรองว่าเป็นล้อที่ได้ มาตรฐานนะฮะและใช้แข่งขันนะฮะถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เข้ามาทำตลาดบ้านเรานะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะเดี๋ยวเรา test กันอันนี้คือล้อหลังนะครับล้อหลังเรามีความพิเศษก็คือมีโม่ถึง60นะฮะแล้วก็มีชุดกระเดื่องล็อกเนี่ยจนถึง6จุดนะฮะแล้วก็มีเขี้ยวล็อกละเอียดลงไปอีกเพื่อนๆคงจะได้เห็นพร้อมๆกันนะฮะแล้วก็ซี่ลวด spoke นะฮะก็เป็นซี่ลวด aerodynamic นะครับผมนี่คือล้อหลังนะครับ แล้วก็ขอบถึง 30 มิลครับผม ครับผมอันนี้คือล้อหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดู ล้อหน้ากันนะครับผม ล้อหน้าเบามากเลยครับล้อหน้าข้อดีของตัวนี้จะเห็นชัดเลยครับซี่มันจะตรงนะฮะขึ้นตรงเวลาเรากระชากสปรินต์เนี่ยมันจะไม่มีการบิดตัวนะฮะแล้วก็มาดูความลื่น ตัวนี้ก็ทาง manual ก็บอกมานะฮะว่า ตัวนี้มีซีลแบริ่งถึง2ลูกแล้วเป็นเซรามิกด้วยนะฮะแล้วก็ สมาชิก ลองดูพร้อมๆกันนะครับว่าเทปริมเทปเนี่ยฮะเป็น มีความพิเศษนะฮะก็คือ แถมให้มาเลยแล้วก็มีความเหนียวนะฮะเวลาเราตัวนี้เป็นขอบงัดนะฮะก็คือเวลาเราสูบลมประมาณสัก100 กว่าขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่กดลงไปในรูของ spoke นะฮะตัวนี้ถือว่าเขาให้ผลิตภัณฑ์มาค่อนข้างดีมากเลยนะครับในการรับแรง pressure ได้เยอะแล้วเวลาเราสูบลมสำหรับคนตัวหนักๆหรือใครที่อยากจะใช้ลมสูงๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะฮะมาดูว่าซีลแบริ่งตัวนี้ เป็นเซรามิก ดูฮะนี่คือแบริ่ง ผมกัน ตื่นเต้นมากเลย นี่เป็นเซรามิกเลยครับผม ลื่นมากเลยครับผม เจ๋งจริงๆเลยครับผม ราคาก็สมเหตุสมผลนะฮะ ลองเข้าไปดูตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะครับ ล้อ IRWIN ก็ถือว่าเป็นล้อมาใหม่นะฮะ ผลิตที่ไต้หวัน แล้วก็ไปดังในยุโรป ไปดังในออสเตรเลียนะฮะ แล้วก็ Pro Tour นักแข่งทีม ทั้งสมัครเล่นแล้วก็ทีมอาชีพก็ใช้กันเยอะนะฮะ ตัวนี้เป็นล้ออลูมิเนียมนะฮะที่เรามา ทำรีวิวให้สมาชิกได้รู้กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นล้อที่แบบคุ้มแล้วก็ตอบโจทย์ทุกๆท่านนะครับ ที่จะมีวงเงิน ประมาณสัก 8,000 กว่าบาท 9,000 กว่าบาทล้ออลูมิเนียมตัวนี้นะฮะถือว่าดีมาก แล้วก็ใครที่อยากจะเอาไปใช้แข่งใช้ซ้อม ก็ถือว่าน้ำหนักค่อนข้างเบานะฮะ ในส่วนนี้ก็ขอขอบคุณบริษัทนะฮะที่ให้ล้อดีๆ ให้พวกเรามาได้ test ได้รู้ว่า เป็นอีก ทางหนึ่งให้ผู้บริโภคได้รู้ว่าล้อระดับนี้น่าใช้มีความเบา มีความแข็งแรงนะฮะมีความแบบ คุ้มตังค์ที่เราจะจับจ่ายนะฮะแล้วก็ใช้แข่งได้ขี่ท่องเที่ยวได้อะไรนะฮะแข่งเล่นขี่ออกทริปกับเพื่อนๆนะฮะบรรยากาศดีๆนะฮะ พรุ่งนี้เราจะ test ใน ชิงแชมป์ประเทศไทยในการแข่งขัน time trial นะฮะแล้วก็เอาออกมา test ด้วย ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามเราคอยติดตามตอนต่อไปนะครับในการรีวิว test นะครับ สวัสดีครับ